อโศกสะปัน ปิวหวั่นแกว่งห้อย หางไข่แบ่งย่อย ฮ่วมป่อยโยกไหว เกสรตั๋วปู๊ แทรกอยู่บ่ไก๋ หลบต๋ามป๋ายใจ๋ คอยไชไต่เต้า สีส้มแสด แผดจ้ายามเจ๊า เมื่อแลงอั้นเฉาเหี่ยวยับ ดอกโศกเหลือง เห็นเนืองนานนับ ยายเลี้ยงเป๋นตับดีงาม สีสันสลอน เกสรไว้ต๋าม หางไข่นวลวาม ก๋างก้ามปิ้งลิง กุมดอกเป๋นก้อน ออดอ้อนย้อนกิ้ง ฮับลมลู่ลิ่ง ปัดเย้ย หิรัญญิกา เปิ้นว่าไม้เลื้อย ขึ้นปันขึ้นเกย เตยลง พวงดอกบานเบ่ง เต่งได้ไหลหลง ทยอยป่อยปง ย้อยก่งหื้อคว้า ใบหนากว้างใหญ่ คุมได้ก่ายก๊า ฮ่มเย็นเข็นมา ซุยซุย เหลืองอินเดีย ฮ่ำเถี่ยลุ่มลุ้ย เต็มต้นยุกหยุ่ย เจยจม ปกคลุมแตนใบ แต่งใส่สร้างสม หน้าแล้งดอมดม ยามลมแห้งแห้ง ปลูกใส่ตี้ว่าง ข้างตางเตื้อมแท่ง แซมตัดตี้แหว่งหนาแน่น ดอกไม้เมืองไทย จื้นใจ๋อกแค้น เลือกผ่อเป๋นแฟนจับจอง ยังบ่ถอง ตี้ก๋องมานี่ มีแถมนักก้อยจักจี๊ ออกมาเน่อนายเหย